วันนี้วันที่ 20 มีนา 2568 นะครับ ก็ตรงหน้าผมเป็นต้นมะคาเดเมียนะครับ นี่ก็มีดอกแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ดอกกำลังเริ่มบานแล้วครับ แต่ยังไม่เห็น มีแมลงเป็นจำพวกผึ้งหรือชันโรงมานี่นะครับ มาผสมเกสรให้เลยครับ มีแต่มดครับที่มันเดินอยู่ใกล้ๆกับ เนี่ยยอดของมันเนาะ ใกล้ๆกับดอก ไม่รู้ว่าเพราะมดหรือเปล่าเป็นตัวกันไม่ให้ผึ้งเข้ามาหรือยังไงไม่รู้ครับ ตอนนี้ผมก็ รอแต่ว่าแมลงอะไรจะมาช่วยผสมเกสรให้แค่นั้นครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับที่ มะคาเดเมีย ติดดอกนะครับ เป็นเวลา 11 ปีนะครับ หลังจากปลูกในปี 57 ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม มีดอก อย่างเงี้ยครับ เริ่มมีดอกออกมา ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายจุดนะครับ ข้างบนก็นู่นก็มีครับ ตรงนี้อีก ตรงไหนอีก ตรงนั้นก็มี นี่ก็มี เริ่มออกมาหลายจุดครับ มองไม่เห็นครับ เพราะว่า ลักษณะดอกมันกลืนเข้ากับสีของใบครับ มองไม่เห็น ก็ ของหายากนะครับมะคาเดเมียเนี่ย กิโลหลังจากคัดเกรดอะไร แปรรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กิโลเป็นพันครับ เพราะว่ามันปลูกยาก ผมนี่ใช้เวลาตั้งนี่ครับ 11 ปีกว่าจะออกผลผลิตครับ ใช้เวลานานมาก เสียเวลาชีวิตไปเยอะเลยครับ ถ้าผม ตั้งใจใช้เวลาดูแลนะ ผมก็ไม่ต้องทำอะไรละ นี่เผอิญผมปลูกหลากหลายครับ ผมไปดูนั้นทีนี่ทีครับ ไอ้ตัวนี้ก็ ปล่อยมันไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งก็เนี่ยครับ ออกผลผลิตให้ แต่ก็ยังไม่เห็นผลนะครับ มีแต่ดอกยังไม่เห็นผล ผมต้องรอไปอีกสักช่วงนะครับ ให้มันเห็นลูกเห็นอะไรก่อนว่ามันติดมากขนาดไหนเนี่ย แล้วก็เวลาเก็บลูก ผมต้องรอให้มันร่วงเองครับ ผม ไม่ เก็บอะไรข้างบนนะเนาะเพราะว่าวิธีการ เก็บเขาเก็บ กับพื้นครับ นี่ครับสภาพต้น มันก็ไม่ได้ทรงพุ่มสวยอะไรมากนะครับ มันก็ โตในระดับหนึ่งครับ นี่ดูมือ ประมาณนี้ครับ ถ้ามือผม ใบมันเป็นอย่างนี้ มันเคย หักมากิ่งหนึ่งนะครับ ตรงนั้นมันหักลงมา ตรงนี้แล้วไอ้ตัวนี้ เหลืออีกกิ่งหนึ่งมันเจริญเติบโตแข็งแรงขึ้นไปเป็นต้นหลัก นี่นะครับขึ้นไปข้างบน ก็เกือบแย่เหมือนกันนะ ถ้าไม่มี 2-3 กิ่งนะ มันหักหมดก็แย่เลยล่ะ ก็รอดมาได้ เพราะว่ามันโดนต้นไม้ใหญ่ล้มทับครับมันล้มจาก ตรงโน้นมาตรงนี้นะเกือบถึงมันแล้วแหละ เกือบถึงต้นมะคาเดเมียแล้วแหละ ครับวันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูต้นมะคาเดเมียออกดอก นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรมาเรื่อยๆนะครับเพราะผม ก็ไล่ปลูกสารพัดนะครับตอนนี้ ประมาณ20อย่างแล้วเนาะในสวนของผม ถ้าเพื่อนๆอยากเห็น ธรรมชาติและผลผลิตอะไรต่างๆเนาะก็กดติดตามให้ผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยยังไงก็ไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ